ตื่นเต้องกันดอกสลัดหยตัดแต่งกิ่งเลยนะคะการตัดแต่งกิ่งนี้จะกระตุ้นการติดดอกออกผลกันอย่างง่ายๆตัดหมดเลยครับเพื่อนจ้ะทำให้ผลดกนะคะกระตุ้นการเปิดตาดอกค่ะทำให้แสงเดืนดไะลรนลำต้นครัเพื่อนๆโอ้ดูดอกพุทราค่ะพุทรา เพียบกันนี้เลยคะ่ะหูดอกบานสะพางกันอย่นี้เลยทุกคนทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อห็นดอกห็นคนแน่นอนต้นไม้พืชผักไม่งามไม่สวยมดหนอนแมลงเยอะใช้สิ่งนี้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ กาเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแถมยังกําจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติค่ะผักเขียวโตเร็วนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้นะคะก็เป็นหอมแดงนะคะ มีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสหรือว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาตินะคะมีฤทธิ์เป็นกรรมฐานด้วยหมักนานจะมีสารซันเฟอร์นะคะแก้อาการพลิกเน่าพลิกเป็นโรคก,กุ้งแห้งนะคะกําจัดไรแดงไรขาวในพริกและพืชผักทุกชนิดได้เป็นอย่างดีคะ่ะแก้อาการใบเหลืองใบจุดใบด่างคะ่ะยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะทั้งในบ้านและในสวนนะคะถ้าเป็นสมัยโบราณนะคะเวลาลูกเด็กเล็กแดงไม่สบายนะคะก็จะทุบหอมแดง วางไว้บนหัวเตียงนะคะทําให้หายใจโล่งสะดวกนะคะเพื่อนๆดีมากๆค่ะ ด้วยหอมแดงเลยนะคะดีทั้งต่อคนและต่อพืชค่ะอันดับต่อไปนะคะมะนาวนะคะเพื่อนก็ฝานมะนาวมาให้เรียบร้อยนะคะในมะนาวนะคะมีกรดซิตริกนะคะมีฤทธิ์ที่เปรี้ยวนะคะและยังมีน้ํามันหอมระเหยกําจัดมดหนอนมแมลงได้เป็นอย่างดีมะนาวค่ะทําให้พืชแข็งแรงนะคะให้ผลผลิตได้นานเรียกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอนะจ๊ะผง <ม S 2> ชูรสมโนโซเดียมกุตาเมตร,ระเบิดรากตืมติดดอกออกผลได้เป็นอย่างไรนะคะเป็นยาพารานะคะใช้ได้ทุกสีนะคะยาพาราเร่งรากเร่งการ จเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีแก้อาการโรครากเน่าคนเน่านะคะป้องกันดอกสลัดลุดร่วงพืชอายุยืนเป็นหนุ่มเป็นสาวเสมอข้างดื่มชูกําลังนะคะที่มีทอรีนสูงนะคะขวดนี้นะคะสูงถึงพันมิลลิกร,รัมนะคะทอรีนนี่ดียังไงคะไม่ก็ทอรีนจะทําให้พืชน,นะคะติดดอกดีดอกไม่สลัดดุดร่วงง่ายคะ่ะพืชแข็งแรงเป็นน้ํายาล้างจานนะคะเป็นสารจับใบกําจัดมดหนอนแมลงที่ง่ายที่สุดนในไทยนะคะ,คะ,คะเพื่อนก็ไปตาหรือปัน่นมาให้ละเอียดะะเลยนะคะ ไข่หนึ่งฟองค่ะน้ำตาลทรายค่ะและน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวเขาทำยังไงคะไม่ก้อยขาก็คือข้าวสารนะคะหนึ่งกำมือแล้วก็เําเปลือกไข่ใส่ลงไปด้วยนะคะรักษาวขั้วด,ดอกค่ะพืชผักเขียวได้เป็นอย่างดีน้ำซาวข้าวก็จะเป็นสูตรเล่งเปิดตาดอกเลีงการแตกใบแตกยอดนะคะพืชเขียวแข็งแรงค่ะเริ่มเลยค่ะพื้นถายาพารานะคะ1เม็ดค่ะจัดมดหนอนแมลงด้วยเสริมภูมคิมคุ้มกันให้กับพืชนะคะด้วยยาพาราแล้วก็ตามให้ละเอียดเลยค่ะพื่นถา ทีค่ะไม่ก้อยตำยาพาราเลียดนะคะยาพาราลงไปเลยค่ะเพื่อนเพื่อนหนึ่งเม็ดค่ะในบ้านค่ะไม่ก้อยขายยุงยิ่งจกตุ๊กแกเยอะมากๆนะคะสูตรนี้รายได้เช่นกันค่ะเพื่อนเพื่อนค่ะอันดับต่อไปจ้าหอมแดงค่ะกําจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะคุุบมาเลยนะคะหนึ่งหัวค่ะถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติกําจัดมดแมลงง่ายมะนาวนะคะฝานมาให้เรียบร้อยเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งลูกค่ะ มีน้ำมันหอมละเหยมีกรดซิติกนะคะทำให้พืชแข็งแรงค่ะเพื่อนจ๋ากำจัดมดมแมลงอย่างง่ายๆเลยค่ะลงไปเลยป้องกันดอกสลดัดหลุดร่วงติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงขั้วเหนียวแข็งแรงค่ะเไปค่ะเปลือกไข่ค่ะไปเลยค่ะสองช้อนชานะคะรักษาขั่วดอกได้เป็นอย่างดีเร่งรากได้ด้วยนะคะผสมไปในดินนะคะเปลือกไข่นี่เป็นปุ๋ยอย่างง่ายๆเลยค่ะ จัดมดมแมลงทางดินได้ด้วยเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะคะด้วยของชูรสเลยค่ะลงไปนะคะหนึ่งช้อนชาพุนพูเลยคเครื่องดื่มชูกำลังค่ะที่มีทอรีนสูงนะคะขวดน,นี้นะคะมีถึงพันมิลลิกร,รัมค่ะติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงสย่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะสองฝานะคะ ใส่ินี้ค่ะน้ำยาล้างจานนะคะเป็นสารจับใบค่ะจัดมดหนอนแมลงอย่างง่ายๆเราใส่ลงไปนะคะ1ช้อนชาค่ะสุนนี้จ้าทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยนะคะแต่เพื่อนท่านไหนเนาะไม่ได้รีบร้อนอะไรคะ่ะไม่ก็ขาต้องการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะให้สูตรนี้นะคะมีประสิทธิภาพสูงนะคะเพื่อนๆก็สามารถนะคะหมักได้นะคะ3วันหรือ7วัน,นะะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ มาดูวิธีใช้นะคะสําหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรใส่น้ําไปครึ่งนึงนะคะใส่สูตรนี้ลงไปครึ่งแก้วอยู่ที่100มลเพื่อทำกันมาเยอะนะคะแม่ก้อยะเปลือกไข่นะคะไม่อุดตันฟอกกี้หรือคะเพื่อนเหาเศษผ้าแลว้วก็รัดยางไว้แบบนี้นะคะไม่อุดตัน,นะค่ะเป็นการถนอมและยืดอายุการใช้งานของฟอกกี้ที่ฉีดพ่น,นะะเลยค่ะแล้วก็มาฉีดต้นไม้พืชผักของเราเลยนะคะจัดมดหนอนแมลงกําจัดเพไฟไฟลี้ยไฟลายแดงลายขาวนะคะกําจัดแมงมีขาวยาสูบอย่างนี้นบนใบนะคะและ ใต้ใบนะคะปากใบเพื่ออยู่ใต้ใบนะคะเพื่อนีนเลยอูสูนี้เลยค่ะพริกดกเต็มต้นกันอย่างง่ายๆดกทุกช่อทุกกิ่งทุกก้านพริกส,สูงสักประมาณหนึ่งหรือสองฝ่ามือนะคะเพื่อนๆด็ดยอดนะเห็นไหมมกนก้อยเด็กยอดปุ๊บเนี่ยแขนงพริกก็จะเยอะนะ,ะก,ก็จะมีหลายช่อนะคะก็จะดกค่ะเพื่อนโอ้ติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงสิดพ่นสูนี้เลยสิดพ่นบนใบ ใต้ใบยอย่างนี้คะ่ะใด้้ใบนะคะแล้วก็ฉีดทางดินกาจัดมดหนอนแมลงกําจัดไข่แมลงที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินทาให้พืชด,ด,ด,ดกกันอย่างง่ายๆแก้อาการพิกใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะผักกินใบค่ะผักกินใบหวานกอรอบอร่อยนะคะแก้อาการนะคะปลายใบยผักไม่ไหม้ได้ด้วยนะคะแล้วก็เน้นฉีดทางดินด้วยจ้าอููหอมค่ะต้นหอมก็ใช้ได้นะคะอูมะกรูดใบก้อยงามมากๆใช้สูตรนี้เลยคะ่ะ แตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดียอดอ่อนใบอ่อนอย่างนี้นะคะพเพื่อนๆต้องฉีดพ่นสูตรนี้นะคะทุกวันเลยนะคะต้องรักษายอดได้นะคะพเพื่อนๆถึงจะได้กินมะกรูดและมะนาวนะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบจะก,กาจัดไข่หนอนพิเชื้อได้ด้วยกระเพราโหระพาค่าอยากให้งามๆนะคะกระเพราโหระพาหรือแมงรักนะคะอยากให้มีดอกนะคะเพื่อนเห็นดอกตัอดดอกทิ้งไปเลยค่ะฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะเขามีดอกเขาจะเหี่ยวแล้วใบก็จะเล็กค่ะคงค่าดอกเยอะดอกสวยนะคะนี่แต่ดอกค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ เพื่อนทาฮอร์โมนไข่ค่ะสูตรนี้เร่งดอกเร่งผลเร่งการจะเดินเติบโตติดดอกออกผลเยอะๆแน่นๆสูตรนี้เลยคะ<า>่ะสำหรับอุปกรณ์ฮอร์โมนไข่นะคะก็ต้องมีไข่ค่ะน้ําตาลทรายค่ะเปลือกไข่ค่ะหอมแดงค่ะเครื่องดื่มชูรสคาร์โนโซเดียมกูตเม็ดน้ำซาวข้าวค่ะเริ่มเลยค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะฮอร์โมนไข่ที่ง่ายที่สุดเห็นผลจริงเปลือกไข่ค่ะใส่ลงไปด้วยนะคะรักษาขั้วดอกได้เป็นอย่างดี เน้นการแตกลากฝอยพืชผักแข็งแรงหอมแดงค่ะกําจัดมดหนอนแมลงเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะคะใส่ลงไปเลยค่ะมีเปลือกไข่ตาละเอียดค่ะไม่ก้อยขาใส่ลงไปเลยค่ะสองช้อนชาน้ําตาลทรายค่ะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะเราใส่ลงไปค่ะสองช้อนค่ะทําใหฮอร์โมนไข่ของเรานะคะไม่หมินยืดอายุของจุลินทรีย์ค่ะใส่น้ําตาลทรายลงไปเลยค่ะเราใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ึ่งช้อนเลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีทอรีนสูงถึงพันมะิลลิกรัมค่ะรักษาขั้วดอกได้เป็นอย่างดีติดทั้งดอกออกทั้งผลนะคะผลดกผลสวยลูกใหญ่ค่ะผลไม่เน่าดอกไม่ร่วงค่ะผลสมสมกลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะเราใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะคะสามฝานะคะอตีให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะอมนไายแบบเร่งด่วนสูตรนี้พืชผักงาสวยเลยค่ะ ดอกขอนดีพริกมะเขือมะนาวนะคะโดดๆกันอย่างง่ายๆแล้วก็ใส่สูตรไล่มแมลงเป็นปุ๋ยด้วยของเรานะคะที่ทำจากน้ำมะนาวและหอมแดงนี่ใส่ลงไป,ปเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำซาวข้าวนะซาวข้าวก็จะเป็นตัวเร่งตัวประสานค่ะทำให้ปุ๋ยของเรามีประสิทธิภาพสูงสผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแ,แล้วนะคะเราก็แพ็กใส่ขวดเลยคะ่ะเราใส่ลงไปเลยคะ่ะเพื่อนๆไม่ต้องปิดฝาแน่นนะคะวางไว้ที่ร่มเย็นะคะ่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอนก็หมักไว้นะคะ3วัน7วันนะคะหรือยิ่งดีมากๆก็14วันนะคะอโมนไข่ของเรายิ่งมีประสิทธิภาพสู้นะคะและเมื่อหมักครบค่ะนี่ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ มาดูวิธีใช้ฮอร์โมนไข่เลยค่ะครั้งนี้นะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆใช้ทั้ง2แบบนะคือทําแล้วใช้เลยเราเรียกว่าฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนแล้วก็อีกขวดหนึ่งนะคะฮอร์โมนไข่ที่หมักไว้นะคะสูตรแบบเร่งด่วนนะคะเราใช้เยอะได้นะคะเราใช้นะคะ1แก้วนะคะอันนี้ไม่ก้อยใส่ถ้วยนะคะประมาณนะหแก้ว200อมลต่อน้ําิ0หรือ20ลิตรได้เลยะะฮอร์โมนไข่หมักครบแล้วค่ะนี่เขาก็จะมีความเข้มข้นสูงนะคะเรียกว่าเป็นแบบกดอะเมโนเล็กๆค่ะ ที่พื่อสามารถดูดซึมนาไปใช้ได้เลยใช้ลดลงนะคะเราใช้นะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะต่อน้ํา10ลิตรหรือ20ลิตรได้เลยมดแมลงเยอะมากๆค่ะไม่ก้อยขาแล้วก็ใช้สูตรไล่แมลงของเราเทใส่ลงไปเลยหนึ่งแก้วค่ะตามด้วยสิ่งนี้จ้าเป็นสารจับใบกาจัดมดหนอนแมลงเพี้ยไฟไรแดงได้ดีมากๆมดแมลงบางชนิดนะคะเพื่อนเไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาปล่านะคะใส่ลงไปเลยะค่ะ 1ช้อนโต๊ะต่อน้ํส10ลิตรข้าง,างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะถังละ10ลิตรนะคะมาใช้เลยค่ะเพื่อนตักเลยพืชผักเขียวสมบูรณ์แข็งแรงล่ารดถตอนไหนคํะไม่ก่อยขายหรือชีพ่นในช่วงเช้าดีมากๆค่ะโอ้ติดดอกดีไล่มแมลงได้ด้วยนะคะก็มะเขือแม่ก้อยจับผลแล้วนะคะโอ้แต่มีเพี้ยมาค่ะเพี้ยไฟไลรแดงแล้วก็ยังมีมแมลงมารบกลัวน,นะคะแล้วก็สีบพ่นผืนนี้ออกไปเลย ผิพ่นที่ใต้ใบนะคะมดมะแมลงต่างๆอยู่ใต้ใบนะคะเพื่อนๆขาผิพนเลยมะเขืเอเจ้าพญาค่ะจับผลแล้วทำสินี้เลยอ่าแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอคะ่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ